สวัสดีค่ะ บี ยู Spark อี พี นี้เรามาคุยกันถึงวิธีการสร้างตัวละครให้น่าสนใจค่ะ เพราะตัวละครเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากในนิยาย นิยายบางประเภทตัวละครมีความสำคัญกว่าพล็อตอีกนะคะ คือในเรื่องเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีอีเวนต์อะไรมากมายเลย ไม่ต้องลึกลับซับซ้อนจนต้องเล่าให้ timing เป๊ะๆก็ได้ แต่ตัวละครที่มีมิติมากพอก็จะ drive พล็อตไปได้เอง เทคนิคที่เราจะคุยกันในวันนี้เรียกว่า foil character ขอแปลเพื่อความเข้าใจง่ายๆว่าเป็นตัวละครคู่ขนาน สร้างขึ้นเพื่อให้ลักษณะใดลักษณะหนึ่งของตัวละครมีความชัดเจนขึ้น เช่น เราสร้างให้ตัวละคร A เป็นคนขี้ขลาด เราก็สร้างตัวละคร B ที่เป็นคนกล้าหาญขึ้นมาประกบกัน แล้วก็มาดูว่าในสถานการณ์เดียวกันตัวละครที่ขี้ขลาดจะแสดงออกอย่างไร ตัวละครที่กล้าหาญจะแสดงออกแตกต่างกันอย่างไรนะคะก็เหมือนกับคนอ่านได้มีตัวอย่างสองแบบให้ได้เลือกว่าใครกันแน่ที่จะทำถูกต้องในสถานการณ์นั้นๆ แล้วก็จะได้เห็นธีมความกล้าหาญหรือว่าความขี้ขลาดในเรื่องเนี่ยชัดเจนขึ้นด้วยค่ะ โดยมากแล้วการสร้าง foil character จะนำความ contrast มาเทียบกัน เปรียบเทียบได้กับการวาดรูปเลยนะคะ คือในการวาดให้มีมิติเนี่ยต้องมีการใส่แสงใส่เงาเข้าไปตรงไหนที่มีแสงมากก็จะมีเงาน้อย ตรงไหนที่มีแสงน้อยก็มีเงามากเนาะ แล้วก็จะเกิดจุดปะทะของแสงกับเงาที่มีความเข้มข้นไม่เท่ากันในแต่ละพื้นที่ เนี่ยค่ะ การสร้างตัวละครให้มีมิติเนี่ยก็ใช้หลักการเดียวกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างชัดๆจากเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารกันอีกครั้งค่ะ เรื่องนี้มี foil character หลายคู่ทีเดียว เริ่มจากเว่ยอิงกับจินกวงเหยาสองคนนี้เป็น foil character กันได้ยังไง ก่อนอื่นเรามาดูจุดร่วมนะคะ ที่ทำให้ตัวละครสองตัวนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่ต้องเผชิญกับทางเลือกคล้ายๆกัน แต่ว่าเขาเลือกไม่เหมือนกัน ก็คือทั้งเว่ยอิงและจินกวงเหยาเนี่ยเป็นคนเก่งตั้งแต่อายุยังน้อย มีความฉลาดแบบแกมโกงที่คนสกุลหลานไม่มีเลย และมีวาทศิลป์ในการพูดชักจูงจิตใจคนอื่น เว่ยอิงเนี่ยนับได้ว่าเป็นพระเอกที่คนอ่านคนดูรัก เพราะว่าเขาน่ารักหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าอิงก็เป็นคนที่เพื่อให้ตัวเองได้บรรลุถึงจุดหมายแล้วเนี่ยไม่เกี่ยงวิธีการ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่เลือกใช้วิชามารที่สำนักฝ่ายธรรมะเนี่ยรังเกียจมาตลอด ถ้าเทียบกับจินกวงเหยาที่ใช้เล่ห์เพทุบายเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ คือทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้เป็นคนเคร่งครัดศีลธรรมมารยาทค่อนข้างเทาๆอยู่แล้วโดยเนื้อแท้ นอกจากนี้ทั้งเว่ยอิงกับจินกวงเหยาเนี่ย ก็ยังเป็นบุคคลสำคัญในสงครามยิงตะวันเหมือนกันอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าจะแพ้หรือชนะเนี่ยขึ้นอยู่กับหมากสองตัวนี้เลย แต่หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็เริ่มมีความแตกต่างกันนะคะ คนหนึ่งเนี่ยก็รุ่งเรืองไปเป็นคุณชายตระกูลจิน ถึงแม้ว่าจะยังมีสถานะไม่ทัดเทียมกับลูกเมียหลวงอย่างพ่อของจินหลิงเนาะ แต่ก็ได้ออกหน้าออกตาในฐานะลูกชายคนหนึ่งของประมุขจินเหมือนกัน แล้วก็ยังได้ร่วมสาบานกับประมุขอีกสองตระกูลด้วย เรียกว่าขึ้นหม้อสุดๆนะคะ แต่แตกต่างจากเว่ยอิงที่ตกต่ำ เพราะว่าจากคุณชายตระกูลเจียงเนาะ ก็กลายเป็นคนทรยศที่ต้องหนีไปอยู่ดินแดนกันดาร แล้วก็ผู้คนก็ยังก่นด่าสาปแช่งด้วย จุดหักเหที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันก็คือ นิสัยอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเสียสละนั่นเองค่ะ อิงเป็นคนที่ถ้าอยากจะช่วยใครแล้ว แล้วก็ต่อให้ตัวเองจะต้องประสบภัยก็ยังอยากจะช่วยให้ได้นะคะ ซึ่งเราเห็นได้ในหลายตอนเลย ตอนช่วยเหวินชิงเหวินหนิง ตอนช่วยเหมียนเมียน ตอนช่วยหลานจ้านคือตัวเองซวยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่ได้ได้ช่วยคนอื่น ที่จริงเนี่ยนิสัยนี้ก็นับเป็นข้อเสียได้เหมือนกันนะคะ อย่างที่เจียงเฉิงว่าไว้ว่าเจ้ามันชอบทำตัวเป็นฮีโร่ นอกจากตัวเองจะซวยแล้วเนี่ย บ้านข้าก็ซวยไปด้วยทำนองนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นความจริงเพราะว่าอิงเนี่ยจากการช่วยคนอื่นก็เกือบเอาตัวเองไม่รอดหลายครั้งนะคะ แต่ในฝั่งของจินกวงเหยาเนี่ยพอเรื่องเฉลยทุกอย่างแล้วเนาะ เราก็พบว่าการรุ่งโรจน์ของเขาเนี่ยนะคะ ได้มาด้วยเล่ห์เพทุบายต่างๆ กำจัดได้แม้แต่พ่อพี่เพื่อนเมียลูกนะ คือเอาประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยเป็นที่ตั้งเสมอ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยทำดีกับใครเลยนะคะ อย่างหลานซีเฉินเป็นต้นหลายๆคนก็เชื่อว่าเป็นมิตรภาพที่แท้จริงเป็นเอ่อของแท้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาจะต้องเลือกระหว่างผลประโยชน์ของคนอื่นกับผลประโยชน์ของตัวเองเนาะ จินกวงเหยาก็จะทำเพื่อตัวเองโดยที่ไม่มีความลังเลเลย ซึ่งตรงนี้แตกต่างจากอิงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ถามว่าทำไมตัวละครสองตัว develop มาต่างกันขนาดนี้ ก็ย้อนกลับไปดูภูมิหลังของตัวละครที่นักเขียนสร้างมากันนิดนึงนะคะ ตัวละครที่ดีจะต้องมี background ที่หนักแน่นน่าเชื่อถือ พอให้คนอ่านสามารถเข้าใจการกระทำของตัวละครได้ คือมีความ make sense มีความสอดคล้อง ไม่ใช่ว่าเราสร้างตัวละครเลวสุดกู่ขึ้นมาโดยที่ไม่มีเหตุผลสนับสนุนเพียงพอ เหมือนเกิดมาก็เลวเลย โดยไม่มีการสั่งสมหรือบ่มเพาะจากสิ่งแวดล้อมมาก่อน มันก็จะไม่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็จะขาดเสน่ห์ไปด้วย ในส่วน background ของอิงกับจินกวงเหยามีความคล้ายคลึงกันมากค่ะ อิงเป็นลูกชายของลูกน้องประมุขเจียง ถึงจะเป็นคนสนิทแต่ก็ไม่ได้แซ่เจียงนะคะ ฐานะก็คือบ่าวนี่เอง ส่วนแม่เป็นนักพรตพเนจร ไม่สังกัดตระกูลไหน ซึ่งจะเห็นได้ว่าในเรื่องนี้ตระกูลสำคัญมาก แม่อิงเนี่ยเรียนมาจากปรมาจารย์แห่งยุคก็จริง แต่ว่าพอลงมาจากเขาแล้ว ก็ถูกตัดขาดไม่ได้มี connection อะไร พูดง่ายๆก็คืออิงเนี่ยมีชาติกำเนิดต่ำต้อย แล้วก็ตัวเปล่าเล่าเปลือยนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับเจียงเฉิงหรือหลานจ้านเนี่ยคนละชั้นกัน ในขณะที่จินกวงเหยาเนี่ยก็โอเคมีพ่อเป็นประมุขจินก็จริง แต่ว่ามีแม่เป็นนางโลมนะคะ ซึ่งเป็นชนชั้นที่ต่ำเตี้ยที่สุดในสังคมจีนก็ว่าได้ โตมาเนี่ยพ่อก็ไม่ใช่จะ ยอมรับเลยนะคะ แต่ว่า เหมือนเลี้ยงไว้ใช้งานมากกว่า ในความเหมือนก็มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนอยู่นะคะแม่ของจินกวงเหยาเนี่ยเป็นนางโลมที่รู้หนังสือแล้วก็สอนลูกชายเนี่ยให้ทำตัวเป็นบัณฑิตคือแม่มีความทะเยอทะยานคิดว่าจะสามารถเปลี่ยนสถานะของตัวเองกับลูกชายได้ในสักวันนะคะ จินกวงเหยาก็เลยเป็นคนที่ทะเยอทะยานเรื่อยมา ความทะเยอทะยานนี้เองค่ะที่ผลักดันให้จินกวงเหยาเนี่ยกลายเป็นคนเห็นประโยชน์ส่วนตัวมาก่อนคนอื่นเสมอ แต่ถ้าดูไปที่อิงเนี่ยก็คือถึงอิงจะเป็นคนปากเก่งชอบโอ้อวดอยู่บ่อยๆแต่ว่าความจริงอิงไม่เคยคิดจะชิงดีชิงเด่นกับเจียงเฉิงเลยนะคะมีแต่จะเป็นลูกน้องให้เจียงเฉิงเท่านั้นซึ่งเจียงเฉิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้อิงเติบโตมาเป็นคนละแบบกับจินกวงเหยาเลยก็ว่าได้ลองคิดเล่นๆว่าถ้าจินกวงเหยามีพี่น้องที่สนิทกันมากขนาดนี้มาตั้งแต่เด็กนะคะไม่โดดเดี่ยวตลอดเวลาแบบนี้เนี่ยเขาก็อาจจะเป็นอย่างอิงได้เหมือนกัน ดังนั้นในความเหมือนนะคะเราก็จะเห็นความคู่ขนานของเว่ยอิงและจินกวงเหยาไปตลอดคือมีจุดร่วมให้สามารถเปรียบเทียบความเหมือนของตัวละครได้ก็จริงแต่ก็มีจุดต่างให้สามารถเปรียบเทียบความต่างของตัวละครได้เช่นกันวันที่จินกวงเหยาได้รับการยกย่องเชิดชูอิงก็เป็นมารร้ายให้คนก่นด่าพอถึงช่วงที่อิงเนี่ย ช่วยชีวิตพวกเซียนมาจากล้วนจ้างกังได้ก็เริ่มได้รับคำชื่นชมให้เกียรติแต่ในขณะเดียวกันเซียนพวกนั้นเนี่ยก็เมาเรื่องของจินกวงเหยาอย่างสนุกปากนะคะจะเห็นได้ว่าพอคนหนึ่งขึ้นสูงอีกคนหนึ่งก็ลงต่ำเป็นความคู่ขนาน ตลอดเวลาเลย นอกจากจินกวงเหยาแล้วเนี่ยก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็น foil character ของเว่ยอิงนะคะนั่นก็คือเสี่ยวชิงเฉินนั่นเองเสี่ยวชิงเฉินเป็นฟอยล์ของอิงได้ยังไงทั้งๆที่แตกต่างจากจินกวงเหยาสุดขั้วเราก็มาดูจุดร่วมกันก่อนนะคะเสี่ยวชิงเฉินก็มีนิสัยคล้ายๆอิงเลยก็คือเป็นคนที่มีความรัก ความยุติธรรม รักคุณธรรม พร้อมจะกระโจนเข้าไปช่วยคนอื่นแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องโชคร้ายแต่ว่าต่างกันตรงที่ว่าเสี่ยวชิงเฉินเนี่ยเป็นคนใส่ซื่อไร้เดียงสามากกว่าเถนตรงมากกว่าจนเกือบจะกลายเป็นความหัวแข็งไม่ยืดหยุ่นขณะที่อิงเนี่ยค่อนข้างเจ้าเล่ห์แล้วก็รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะคะแล้วก็ยังรู้จักปล่อยวางด้วยคือถ้าเราดูชาติแรกของอิงเนี่ยก็จะเหมือนเสี่ยวชิงเฉินเป๊ะเลยคือเริ่มจากช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนเนาะแต่ก็ไปยุ่งเกี่ยวกับคนพาลเข้าจนโดนรังควานและคนใกล้ตัวก็ซวยไปด้วยการที่เสี่ยวชิงเฉินสละดวงตาให้ซ่งหลานก็ไม่ต่างอะไรกับการที่อิงต้องสละจินตานให้เจียงเฉิงนะคะพอถึงจุดที่ต่างถูกบีบคั้นจนทนไม่ไหวแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็ตายอนาถไปเนาะแต่ว่าในรายละเอียดปลีกย่อยสองคนนี้ก็ต่างกันเยอะอยู่นะคะอิงเนี่ยถูกใส่ความทั้งๆที่ไม่ได้ทำนะคะนิสัยว่าอิงจะเห็นว่าไม่ได้ถูกหลอกกันง่ายๆเนาะน่าจะเป็นอิงมากกว่าที่ไปหลอกคนอื่นในขณะที่เสี่ยวชิงเฉินเนี่ยเขาถูกปั่นหัวให้ ฆ่าคนอื่นจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยยึดมั่นในคุณธรรมแบบเคร่งครัดมากๆ ขนาดเพื่อนตาบอดเพราะคนอื่นเนี่ยเขาก็ยังคิดว่าเป็นเพราะเขาเองเนาะ ก็เลยควักดวงตาของตัวเองเนี่ยไปเป็นการชดเชย ซึ่งก็นำไปสู่การเข้าใจผิดว่าชาวบ้านเป็นศพนะคะ พอรู้ความจริงก็เหมือนกับไม่มีอะไรจะไปชดใช้เขาได้ ก็เลยฆ่าตัวตายตามนะคะ วิญญาณก็เลยต่อไม่ได้เพราะว่าเป็นการฆ่าตัวตายด้วยความคับแค้นใจ ในขณะที่เว่ยอิงเนี่ย ยังได้โอกาสมาใช้ชีวิตที่สอง เขาก็ได้บทเรียนนะ แล้วก็รู้จักปล่อยวางความยึดติดของชีวิตเนี่ยมากขึ้น ถามว่าทำไมเว่ยอิงกับเสี่ยวชิงเฉินทั้งๆที่มีนิสัยชอบช่วยเหลือคนอื่นจนไม่คำนึงถึงตัวเองเหมือนกัน แต่ทำไมมีจุดจบต่างกันนะคะ เราก็จะถอยกลับไปดู background ตัวละครกันค่ะ จุดร่วมของสองคนนี้ก็คือมีความสามารถตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วก็มีปณิธานช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกัน แต่ว่าเว่ยอิงเติบโตมากับสกุลเจียงนะคะ แล้วก็ทำมาทั้งหมดทั้งเรื่องดีงามทั้งเรื่องด่างพร้อย เรียนเก่ง ฝึกยุทธเก่ง กินเหล้าก็เก่ง โม้ก็เก่ง ขี้ขโมยต่างหาก ก็คือเป็นเด็กเหลือขอประมาณนึงเลยนะคะ ขณะที่เสี่ยวชิงเฉินเนี่ยเติบโตมากับอาจารย์บนเขา ไม่รู้จักโลกภายนอก ทำแต่ความดีนะคะ ไว้ใจผู้คน เจออาจิงที่ล้วงกระเป๋าเนี่ยเขาก็ยังไว้ใจให้อยู่ใกล้ตัวนะคะ เจอคนแบบเซียหยางเนี่ยเขาก็ไม่ไถ่ถามที่มาอะไรทั้งสิ้น ไม่แปลกเลยที่เสี่ยวชิงเฉินจะโดนหลอกเป็นปีๆ แต่พอเซียหยางมาเจอเว่ยอิงเนี่ยคุยกันปั๊บเดียวเว่ยอิงก็รู้แล้วว่าเซียว่าเซียหยางเนี่ยปลอมตัวเป็นเสี่ยวชิงเฉิน ความใสซื่อเถนตรงอ่านคนไม่ออกของเสี่ยวชิงเฉินนี่แหละค่ะที่ทำให้เขาต้องพบกับจุดจบอย่างอนาถ มาถึงตรงนี้เราลองเอา foil character สองคู่มาเทียบกัน โดยมีเว่ยอิงเป็นเส้นตรงกลางนะคะ ก็จะได้สามเส้นแบบนี้ จะเห็นว่าคนที่เห็นแก่ตัวมากเกินไป ทำทุกอย่างได้เพื่อความทะเยอทะยานของตัวเอง ก็มีจุดจบที่เลวร้าย ส่วนคนที่เสียสละมากเกินไป ทำเพื่อคนอื่นจนไม่สามารถที่จะให้อภัยตัวเองได้เลยเมื่อผิดพลาด ก็มีจุดจบที่เลวร้ายไม่ต่างกัน กลับเป็นคนแบบอิงซะอีกนะคะ ที่มีทั้งความขาว ความดำ ความเทาปนๆกันไป อยากทำความดีก็ทำ ยอมซวยบ้างก็ยอม แต่เพื่อช่วยคนอื่นจะโกหกบ้าง พูดจาเพ้อเจ้อหลอกลวงคนอื่นบ้าง หรือแม้แต่ใช้วิชามารบ้าง ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องต้องห้าม สามารถทำได้นะคะ ท้ายที่สุดคนที่มีความพอดีและเรียนรู้ได้แบบเว่ยอิงเนี่ย ก็จะเอาตัวรอดได้ แล้วก็มีจุดจบที่ดีกว่าคนอื่น คนเขียนก็เหมือนกับได้ตอบคำถามที่ตั้งไว้ในเรื่องไปแล้วนะคะ ว่าอะไรที่ขาวล้วนดำล้วนไม่ดีทั้งนั้น คนเราควรมีทั้งสองด้าน ทำโดยไม่ละอายที่เหลือเนี่ยก็ปล่อยให้คนอื่นเขาตัดสินไป นักเขียนคนไหนที่อยากจะสร้างตัวละครหนึ่งให้มีลักษณะใดโดดเด่นเนี่ย ก็สามารถนำเอาเทคนิค foil character ไปใช้ได้ค่ะ อาจจะใช้เพื่อสร้างตัวร้ายก็ได้นะคะ คือเป็นคนที่อยู่ในจุดเดียวกับพระเอกแหละ เจอสถานการณ์คล้ายๆกัน แต่ว่าพอเลือกอีกทางหนึ่ง หรือว่ามีนิสัยอีกอย่างหนึ่ง ก็จะนำไปสู่การกระทำและจุดจบที่แตกต่างกันออกไป จะทำให้คนอ่านเนี่ยได้เห็นมิติที่ซับซ้อนของความเป็นมนุษย์ของตัวละครของเราด้วยค่ะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ